อืมสวัสดีครับน้องสาวพี่ก็จะไม่อ่อนให้นะน้อง เข้ามาเลยครับ เดี๋ยวพี่เอาเม็ดเดียวอะไรเงี้ย น้องอยากโดนแบบไหนเอาบอกพี่ได้พี่จัดให้เองน้อง ผมไม่ได้ตึงน้องไม่ได้ตึงนะ โดดซ้ายอือโดดขวายิง โดดยิงบังโอ้โหไม่โดน หลบปะเนี่ยน้องเกมบักเกิน โอ้โหน้องบาเรียเกิน ใครพากันใช้ครับ เกินไปครับ เกินไปไปเองอุ้ย โฟกหรือเปล่า ทำไมน้องต้องหลบด้วยเนี่ยน้องเข้ามาเลยน้อง เสียเวลาว่ะน้องพี่รีบนะพอดีคิวยาวครับ สาวๆรอกันเติม เร็วๆน้อง กับพี่เสิร์ฟหัวให้เบาๆอ่ะรู้จักว่า อา ยู เค อ่ะ โอเคก็ลูกศิษย์พี่เองน้องพี่อาจารย์ใหญ่น้อง พี่จัดให้หนักๆเลย เข้ามาน้องมาบีบแล้วเกินไป ลูกซองไหมอัดตัวเกินน้อง โอ้โหไม่โดนเลย เกมโคตรดี อืมคุณภาพโคตรเยี่ยมเลย อืมน้องอะตัวเกิน กอจริงละเข้ามาเลยน้องกอจริงละตานี้กอจริงแล้ว
First blood.
ตาเมื่อกี้ฟุกหรือเปล่ามาพี่ขออีกนิดนึงหัวหัวนะดุ้งนะ ดุ้งนะไม่เป็นไรน้องพันยาแป๊บ อืมหลอกครับน้อง skill หลอก ออกมาน้องที่โล่งที่โล่งมา พี่เอาจริงแหละ พี่เดี๋ยวพี่เสิร์ฟหัวให้เน้นๆโอ้ ฟุกนะฟุกนะ อืมไม่โดนเนี่ยเกมคุณภาพดีเกิน โอ้ยเหี้ยเอ้ย น้องโปปะเนี่ยน้อง เป้งเอ้ย เกินไปครับเกินไป แก้ข่าวพ่อเหรอ เทสมือถึงหกหัวนะน้องรู้เปล่าน้องต้องยิงให้หกหัวนะ น้องเลยตั้งสามหัวนะน้องน้องหัดตัวพี่ตัวหนึ่งอ่ะ น้องไม่ผ่านนะบอกเลยแค่นี้แคนตึงกันเฮ้ย เกิน กูยังไม่ทำอะไรเลย เอาเปล่าพี่เทสให้น้องอันดีแล้วพี่อ่อนให้น้อง เดี๋ยวพี่ก็คณามือพี่ให้หรอกน้องพี่ยังไม่เอาจริงเลยเนี่ย น้องอยากเห็นพี่เอาจริงก็เป่า หัวแดงเถือกก็บอกเลย อีกหัวเดียวน้องยิงเถอะน้องก็ผ่านนะน้องเอ้ยอย่าให้พี่เอาจริงแล้วกันเฮ้ย เป็นไงน้องไม่ได้ฟุกนะ แล้วพี่จะยิงแบบไม่ให้น้องผ่านอ่ะ อุ้ยเป็นไง มากูตั้งใจเล่นละ กูจะเงียบอ่ะกูเล่นแบบเฮ้ย แค่เอ้ยเกินไป แค่หกวินอ่ะไม่ขนามือพี่หรอก ปังไอ้เหี้ยหัวนะหัวนะแดงเดือกแดงเดือกไอ้เหี้ยหัวแดงเดือก
First blood.
บอกแล้วน้องอย่าให้พี่เอาจริง น้องไม่ได้เกิดปั้งแตก
First blood.
น้องวินสุดท้ายละพี่เอาจริงละมาจัดหนักเลยไม่ต้องอ่อนในพี่นะน้องวันนี้พี่ก็ตึงเกินไปแล้ว เฮ้ย
First blood.